พี่ทับทิมน้องเปเป้
วันนี้เรามาที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อ วันนี้เราพา คุณลุง มาเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟกันนะครับ พวกเราก็เพิ่งเคยมาทำกันครั้งแรก วันนี้ก็น้องเปเป้กับพี่ทับทิมก็มาด้วย เปเป้ขึ้นมาข้างบนเร็ว เมื่อกี้กว่าจะหาจุดเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟได้ ต้องไปวนมา เวลาเรามาเราก็มาติดต่อทำเรื่องเอารถขึ้นรถไฟตรงที่จุดนี้นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ที่จะไปซื้อตั๋ว ตอนนี้เรามาทำเรื่องเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟก่อน นี่รถไฟมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่
สถาน
สถานีรถไฟกลางบางซื่อ ตอนนี้เปเป้มาดูรถไฟที่สถานีใหญ่เลยใช่เปล่า มาลองนี่มาลองนี่ เย้ เย้ ตีมานี่แล้ว อุ้ย รถไฟไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปซื้อตั๋วรถไฟ เราทำเรื่อง เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้แดดร้อนมาก อากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วนะครับ อันนี้เราไปส่งลุงที่ ลุงเราจะนั่งรถไฟไปที่จังหวัดอะไรคะแพร่ คุณลุงเขาก็ไม่เคยทำเรื่องในการนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นวันนี้ก็เลย ให้พวกเรามาช่วยทำเรื่องให้หน่อย เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างในละ แดดร้อนไหมคะ ร้อนมาก วันนี้พี่ทีมผมสวยด้วยนะ <laughs> เข้าไปเลยครับเปเป้ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะ
ไปทำงาน
ไปทำงานต่อแล้วกลับบ้าน
ใช่
เพราะว่า ลุงที่เรามาส่งได้ตั๋วรอบ 2 ทุ่มตอนนี้มันเวลาแค่บ่าย
สองทุ่ม บ่ายสองโมง
2 โมงกว่า
ค่ะ
พอดีพอไปก็มีงานต่อ แต่เด็กๆอ่ะ อยากดูรถไฟต่อ แล้วก็อยากนั่งรถไฟ แต่พ่อไปยังไม่ว่างนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอให้พ่อไปว่างๆแล้วจะพานั่งรถไฟ
นั่งรถไฟเที่ยว
โดยเฉพาะพี่ทับทิมอ่ะอยากนั่ง
พี่รีบอยากนั่งรถไฟนอน
ใช่ วันนี้เลยพามาดูก่อนว่าภายในสถานีเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ฝากติดตามช่อง YouTube ของ TubTimPePe แล้วก็เพจพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะครับ
ทับทิมเป น้องเปเป้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
กด subscribe
สวัสดีครับ
ค่ะ
เปเป้บ๊ายบาย บ๊ายบาย